มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชมพูฟรุตตี้ยอมรับ โกรธ เมียอ๊อดคีรีบูน ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับวงการเพลงไทยนะคะ เมื่อนักร้องดังยุค แปดสิบ อย่างอ๊อดคีรีบูนเสียชีวิตแล้ว ด้วยโรคมะเร็งสมองในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี โดยทางด้านเพื่อนสนิทอย่างชมพูฟรุตตี้นะคะได้โพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของตัวเอง ว่าอ๊อดคีรีบูนนักร้องชื่อดังได้เสียชีวิตลง เนื่องจากอาการป่วยมะเร็งสมอง โดยระบุว่าอำลาอาลัยเพื่อนรัก อ๊อดคีรีบูนขอร่วมกันส่งกำลังใจให้เอกและเอิร์กและครอบครัวถมยาปริวัติครับ และในเวลาต่อมานะคะ ครอบครัวของคุณอ๊อดคีรีบูนได้นำร่างของอ๊อดคีรีบูนมาประกอบพิธีทางศาสนา ณ ศาลาสอง วัดเขมาภิรตาราม ราชวรวิหาร จังหวัดนนทบุรีค่ะ โดยมีพิธีรดน้ำศพนะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที จากนั้นมีกำหนดสวดอภิธรรม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นระยะเวลา เจ็ด วัน ซึ่งทางครอบครัวของคุณอ๊อดคีรีบูนนะคะ ยังไม่มีกำหนดวันฌาปนกิจ เนื่องจากอาจจะเก็บร่างเอาไว้ หนึ่งร้อย วันค่ะ และล่าสุดทางด้านเหล่าเพื่อนสนิทอย่างปิง ฟรุตตี้ ชมพูฟรุตตี้ เท่อุเทน ก็ได้เดินทางมารดน้ำศพ อ๊อดคีรีบูน ซึ่งงานนี้นะคะ ชมพูฟรุตตี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรก ยอมรับว่าโกรธเมียของอ๊อดนะคะ หลังปิดบังอาการป่วยทรุดหนักจนเพื่อนสนิทลาโลกค่ะ โดยชมพูฟรุตตี้นะคะ ได้กล่าวด้วยความโศกเศร้าว่า ผมเสียดายมากๆ คือเมื่อวานพอรู้ เอาตรงๆ เหมือนโกรธอะ โกรธว่าทำไม ผมถามเอกเลยว่าทำไม ถึงขนาดนี้แล้วทำไมถึงไม่บอกกันบ้าง เพื่อนสนิทหลายๆคนอย่างน้อยจะได้ไปให้กำลังใจ หรือไปดูใจ แต่ก็ได้ฟังแล้วก็อย่างที่เอกบอก บอกว่าอ๊อดเองก็จำเป็น จะต้องการความสงบ ถ้ามีใครมาเยี่ยมมาอะไรมากๆ ช่วงหลัง เขาก็อาจจะยิ่งทรุดไป นั่นเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คืออ๊อดเอง อันนี้เขาเคยพูดเองกับผม บอกว่าเขาเกรงใจ ถ้าใครรู้ว่าเขาไม่สบายทุกคนก็อยากจะมาเยี่ยม แล้วก็อาจจะเป็นภาระ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดด้วย ก็กังวลหลายอย่าง ก็เข้าใจ แต่จริงๆ อยากจะบอกว่าเมื่อต้นปีนี้เองก็เจอกัน แล้วอาการของอ๊อดก็ดีขึ้นมาก คือเหมือนกับว่าไม่ป่วยเลย ยังสบายใจ เพราะคิดว่าคงไม่เป็นอะไรแล้ว อ๊อดก็บอกว่าไม่ต้องบอกใคร ไม่อยากให้ใครกังวล เราเองก็คิดว่าเขาจะหาย พอรู้ว่าเขาเสียมันพูดไม่ถูกนะ คิดถึงเพื่อน เหมือนจะไม่รอดก็รอด เหมือนจะรอดก็ต้องจากไป ไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆ โดยงานนี้ทางด้านเอกภรรยาของอ๊อดนะคะ ได้กล่าวว่า อ๊อดเองป่วยมาตั้งแต่ปี พอศอสองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า และทำการรักษาด้วยการผ่าตัดปอด จากนั้นอาการก็เหมือนคงที่ กระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่ามะเร็งลามไปที่สมอง จึงรักษาด้วยการผ่าตัดสมอง แล้วพอเดือนเมษายนก็เริ่มทรุด แล้วมาทรุดหนักในเดือนมิถุนายน เขาเข้มแข็งมาก ไม่ให้บอกใคร บอกว่าเขามีแฟนเพลงเยอะ มีคนรักเยอะ ไม่อยากให้ใครกังวลค่ะ ที่ผ่านมาอ๊อดคิดเสมอว่า เขาจะไม่เป็นอะไร จะต้องหาย จะได้กลับมาทำงาน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ